สงสัยไหมว่าเพราะอะไรน้ำในถุงจึงไม่ไหลออกมา แล้วตามด้วยเรื่องน่ารู้ กระจกทำให้เกิดภาพผิดเพี้ยนได้อย่างไร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม Dr. Nick Teerachai พรสุนทรีลักษณ์
ค่ะ และเพื่อนกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีค่ะ
ในรายการไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง
วันนี้พี่มีการทดลองสนุกๆมาทำการทดลองให้เพื่อนแล้วก็น้องๆทางบ้านได้ดูกันครับ
การทดลองสนุกสนุกอะไรคะพี่นิก
ใช่ อ้าวนี่เองนี่นะครับ
ถุง
พี่มีถุงมหัศจรรย์อันหนึ่งนะครับ
ถุงมหัศจรรย์
ใช่แล้ว
ถุงมหัศจรรย์ของพี่นิกก็คือถุงธรรมดาธรรมดาที่บ้านเพื่อนนั่นเองค่ะ
ไม่ธรรมดาใครบอกว่าธรรมดามองดูเป็นธรรมดาแต่จะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะครับ
อืม อืม
ลองดูนะครับเดี๋ยวพี่จะเทน้ำใส่ลงไปในถุงนี้ใช่
เทน้ำใส่ลงไปในนี้เหรอคะต้องต้องเต็มไหมคะพี่นิก
ก็ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้ครับเห็นไหม
ธรรมดาธรรมดานะคะ
ถุงธรรมดาของพี่เนี่ยนะครับอ่าคราวนี้เราก็
ค่ะ ค่ะ มันจะเปลี่ยนสีหรือว่ายังไงคะพี่นิก
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs>
อ่ะแต่ลองดูนะ
ค่ะ อุ้ย
พี่มีไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ
ไม้จิ้มลูกชิ้น ถ้าเรา
ถ้า เสียบลงไป
ค่ะ
ถุงเนี่ยน้ำจะรั่วออกมาหรือเปล่าน้องเพื่อนว่า
ก็ก็ก็น่าจะต้องออกมานะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูนะ
เสียบ โอ้โห
เห็นไหม
อุ้ยผ่านได้สบายมาก
นะครับ
ค่ะ อุ้ยสองเลยเหรอคะ
หลายอันเลยอ่ะลองดูเห็นไหมมันไม่ขาดนะครับ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ลองบ้าง นี
อ่้าวนี่เลยแทง
ว้าว
โอเคไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับเรายังมีขั้นตอนต่อไปอีก
อื
แต่ว่าอืมพี่ต้องการผู้ช่วยอ่ะ
ม เพื่อนเองค่ะ
โอเคได้เลยนะ วิธีการก็คือพี่นี่นะครับมีอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้น
พี่นี่จะใช้หมดนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
กลัวไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่กลัวเหรอเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งนิ่งๆเฉยๆแล้วก็ยิ้มแค่นั้นแต่ว่ามีอุปกรณ์ปลอบใจ
ชอบมาก เราจะ
ใช้กันน้ำ
พี่นิกจะเอาถุงไว้ตรงไหนคะเนี่ย
พี่จะเอาถุงไว้อย่างนี้ นะครับ
อ๋อ
แล้วจะใช้นี่นะแทงจึ๊กลงไปอย่างนี้ อันนี้ไว้ให้กันน้ำ
มันน้อยไปไหมคะ
ไม่หรอก พอไหม
ค่ะ
โอเค รับรอง
แต่
เปียกแน่นอน
ค่ะ <laughs> ไม่เล่นน้ำนอกสงกรานต์นะคะ
แม้แต่ถุงมหัศจรรย์ของพี่เนี่ยรับรองได้เลยนะครับดูนะครับ
มันจะไม่เปียกใช่ไหมคะเรากลับไปเป็นไม้เสียบลูกชิ้นได้ไหมคะ
พร้อมหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เข้าไปแล้ว
อุ้ย
ทะลุไปแล้ว
ว้าว
โผล่มาอีกด้านหนึ่งแล้ว
รอด
เห็นไหม
โอ้โห ไม่มีแม้แต่หยดเดียว
ไม่มีแม้แต่หยดเดียวอ่าดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะแล้วพี่ลองถอนอันนี้ออกมาดูว่าเป็นยังไง
อ๋ออ๋อไม่ต้องถอนก็ได้ค่ะ เด็กๆจะได้ทราบว่าเวลาเราเอาไว้นี่เป็นยังอู้
อืม
ค่ะ
<laughs> แปลกใจไหมเนี่ย
แปลกใจมาก
ทำไมถุงไม่แตกเนาะเหมือนลูกโป่ง
ทำไมอะคะพี่นิก
เหตุที่เราแทงถุงที่มีน้ำอยู่ข้างในแล้วไม่มีน้ำไหลออกมาเป็นเพราะถุงพลาสติกทำมาจากโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งชื่อว่าโพลีเอทิลีนซึ่งมีโมเลกุลที่สายยาวมากมีคุณสมบัติที่เหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับเมื่อแทงถุงด้วยไม้หรือว่าดินสอจึงเป็นการแทงลงไประหว่างสายของโมเลกุลและด้วยคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นตัวได้ดีโมเลกุลจึงคืนตัวกลับมาเรียงต่อกันอยู่รอบๆแท่งไม้แล้วก็ดินสอเป็นการอุดรูที่ถูกแทงทำให้น้ำไม่สามารถไหลออกมาได้ครับ
เริ่มต้นด้วยความประหลาดใจนะคะ
นะครับลองดูสิครับ
สุดท้ายตบท้ายด้วยความรู้ ลองทำกันดูค่ะ
น้องๆเคยส่องกระจกเงาแล้วเห็นภาพบิดเบี้ยวหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากความจริงไหมครับที่เป็นเช่นนั้นเป็นเพราะอะไรไปติดตามชมในเรื่องน่ารู้วันนี้ครับ ภาพที่มองเห็นผิดเพี้ยนไปเวลาส่องกระจกบางบานนะครับเป็นเพราะตัวกระจกเองที่ผิวไม่เรียบเสมอกันคือบางส่วนนูนโค้งบางส่วนเว้าทำให้ภาพของคนที่ส่องกระจกในแต่ละส่วนสะท้อนออกมาต่างกันกระจกที่โค้งนูนลำแสงทางออกภาพสะท้อนจึงดูเล็กลงในขณะที่กระจกเว้าลำแสงจะเบนเข้าทำให้ภาพสะท้อนใหญ่ขึ้นครับ เชื่อหรือไม่โลหะที่มีความจำหรือ Memory Metal สามารถเปลี่ยนรูปทรงได้ในบางสภาพ รายการ iSci สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าหากว่าน้องๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถที่จะส่งอีเมลมาหาเราได้ที่
ค่ะ
isci at thaipbs dot or dot th นะครับ
ค่ะ และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ
แล้วพบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในรายการ
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง
iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ